ครับผมนายธีรพัฒน์ปันปีเลขที่5ครับ
ดิฉันนางสาว Sudarat Wongsa เลขที่35ค่ะ
ดิฉันนางสาวมัชฌิมาพรยิ่งเจริญเลขที่28ค่ะ
วันนี้พวกผมจะมาทำลาวิโอลี่กุ้งซอสแกงเขียวหวานนะครับ ไปดูขั้นตอนส่วนผสมและขั้นตอนการทำได้เลยครับ
ส่วนผสมของแป้งลาวิโอลี่นะคะ มีแป้งอเนกประสงค์1ถ้วยตวงค่ะ ผัก3สี50กรัม กุ้ง100กรัม น้ำเปล่า3ช้อนโต๊ะ น้ำมัน1ช้อนชา พริกไทย เกลือ งา1ช้อนชาค่ะ และไข่ไก่1ฟอง ในส่วนผสมของซอสแกงเขียวหวานนะคะ มีกะทิ1ถ้วยตวง ใบโหระพา พริกชี้ฟ้า น้ำตาล เกลือ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ พริกแกงเขียวหวาน1ช้อนโต๊ะ ใบมะกรูด มะเขือพวงค่ะ
นะครับผมเทแป้งลงไปนะครับ ตามด้วยไข่ไก่นะครับ น้ำมันนะครับ และคนให้เข้ากันนะครับ เมื่อแป้งได้ลักษณะแบบนี้นะครับใส่น้ำไปทีละน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยงาดำนะครับ
นี่นะครับคือแป้งที่ได้แล้วนะครับ ควรพักไว้ 15-20 นาทีนะครับ ระหว่างรอแป้งนะครับ ควรมาผัดไส้รอนะครับ ใส่น้ำมันก่อนนะครับ รอน้ำมันร้อนนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่นะครับ ใส่กุ้งลงไปนะครับ ผัดให้กุ้งสุกเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยผักสามสีนะครับ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันและปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะครับ
เมื่อสุกแล้วนะคะนำพักไว้ค่ะให้เย็น ตั้งไฟนะคะ ใส่หัวกะทิลงไป แล้วรอกะทิให้แตกมันค่ะ พอกะทิเดือดแล้วนะคะนำพริกแกงลงไปผัดค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นนะคะปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำตาลทราย เกลือเล็กน้อยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ จากนั้นนะคะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ตามด้วยใบโหระพานะคะ คนให้เข้ากันแล้วปิดไฟค่ะ นำแป้งที่พักไว้นะคะนำมารีดเป็นแผ่นบางๆค่ะ เมื่อรีดเป็นแผ่นบางๆแล้วนะคะ นำพิมพ์มากดค่ะ ที่ผัดแล้วนะคะนำมาใส่ลงในแป้งค่ะ จากนั้นประกบแป้งอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วนำส้อมกดลงไปค่ะ ก็จะได้เป็นแป้งที่ได้แบบนี้นะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ จากนั้นใส่เกลือลงไปค่ะ นำตัวแป้งนะคะ ลงไปต้มค่ะ ใช้เวลาในการต้ม 10-15 นาทีนะคะ